สวัสดีนะจ๊ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำมาเนี่ยแต่งหน้าอยู่ <coughs> ยังไม่แต่งตัวเลยนะคะ เอ้ยแต่งหน้าไหมล่ะ ตัวน่ะแต่งแล้วเหลือแต่หน้ายังไม่แต่ง <coughs> มันเป็นอะไรบ้างเนี่ยแค่ มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ Make up make up make up นะคะ โอ๊ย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  กินกาแฟไปด้วย <coughs> แต่งหน้าไปด้วยนะคะ กาแฟไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยนะจ๊ะ อืม ซอันนี้ก็เป็นที่ปัดขนตา ทำความร้อน อันนี้มันทำความร้อนเฉยๆ ทำให้ขนตางอน เปิดไว้ ให้มันร้อน อืม กาแฟกัน กาแฟนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากเลย เพราะว่าจะไป <coughs> ไปหาหมอฟันพี่น้อง จะไปหาหมอฟันต้อง แล้วก็จะปัดแป้งเบาๆเนาะ ปัดแป้งเบาๆ อืม อืม ก็แค่นี้แหละ ปัดเบาๆเห็นปะ <coughs> เป็นครีมสมูท ของ Marks ของ Max นะคะ ว่าเดี๋ยวเอานั้นลงมาเลย ลืมเอาที่ปัดลืมเอาที่นั่นมา นี่ก็ได้ดอก ต้อง ก็จะประมาณนี้ <coughs> เกี่ยว นะ แต่งเบาๆ คัดดั้งจังหน่อย ปาดคัดดั้งนะคะเนี่ย คัดดั้งเราก็จะเอามือแตะๆเอา อืม โอ้ยก็ได้ดังแท้ เนาะ <coughs> คัดดั้งเบาๆ นี่เราก็จะมาใส่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใส่ ตึ๊ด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  ได้ปะ นี่นะจ๊ะ เปลี่ยนแปลงนะคะ อันกล่องนี้คือสว่างค่ะแต่กล่องนี้ เห็นไหม อืม สวยแล้วบอกงามแล้วพี่น้องค่ะ <coughs> เสร็จแล้วมาไหนแล้วดอกเรือขนตามาทีโอ้ยเรือนี่ ทาแป้งก่อน พุลเวอร์ แป้งนะคะ แป้งฝุ่น แป้งอันเนี้ยเอาก็ เทลงไป ให้มันเนียนๆเนาะ ให้มันล็อก น่ะ นวล อะไรอีก กาแฟก่อน กาแฟนะจ๊ะ ต่อไปก็ดัดขนตานะคะ ส่วนมากสาวอิ่งอ้อยบ่ค่อยอั่นทาตาดอกพี่น้องค่ะ ดัดขนตา คิ้วก็บ่ค่อยเขียน เกาซ้ำนี่ เพราะว่า อืม เห็นไหมนะคะ เห็นไหม ตา ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ดัดกับไม่ดัด ก็จะเอาอันนี้และบาดที่นี่มาใส่พี่น้องค่ะ เครื่องนี้ก็แตะลงไปเลย มันทำให้ร้อนเฉยๆ ร้อนแล้วก็ดัดลงไป แตะให้มันงอนพี่น้องค่ะ นั่นเห็นบ่ ขึ้นแล้วเห็นบ่นี่ เห็นไหมมันขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วเห็นบ่นี่ เอ้าคือดับแล้ว ไม่ใช่มันดับ มันก็สิร้อนจักหน่อยพี่น้องค่ะ เครื่องอันนี้ แต่ก็ทนได้ มันไม่ร้อนมาก เราก็ดัดลงไป นั่นเห็นบ่ มันขึ้นอยู่เด้ ขึ้นอยู่นี่เห็นบ่ อืม มันก็ขึ้นให้อยู่นะนั่นเห็นเนาะ ขึ้นให้อยู่นั่น เนาะ สวัสดีจ้า เราก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่เช้าเลยเหมือนสิไปหาหมอบ้าน ไม่เห็นนะคะ <laughs> กำลังแต่งตัวเพื่อ ตั้งใจแต่งหน้า ตั้งใจแต่งหน้า อืม <coughs> มาปัดมัสคาร่ากัน ของรอ รอเรียล เบิ่งเด้อนี่น้ำนี่ มันจะแตกต่างกันไหม ขนแปรงมันก็จะเป็นจั่งซี้ครึ่งหนึ่งเห็นบ่ ขนแปรงนะคะ เห็นบ่ เห็นได้ชัดเลย อืม นั่นเห็นบ่ เห็นความแตกต่างไหม เห็นบ่คะ <laughs> อันนี้มันทำให้ยาวขึ้นสองเท่าเขาว่า ก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง สวัสดีจ้า ปาดขนตาไหม ยาวมาก เห็นบ่ เห็นความแตกต่างเลยเห็นไหมนี่ ใส่เครื่องอันนี้ โอ้ย คือสีเกเรขึ้นเด้อเนาะ <laughs> เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะอยากงามเนาะ ส่ง เสร็จแล้ว ไม่ทำงานเหรอคะ คุณอเล็ก สวัสดีนะจ๊ะ <coughs> กาแฟนะคะ เลือด เลือปากได้หวานที่ม่อนในใต้ ไปหาลิปมาทาก่อน ไปหาลิปมาทาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาแป๊บ พอดีเอานี่ไปไว้น้ำ ตื่นแต่เช้าหลายเลยเหมือน วันนี้ตื่นแต่เช้า เดี๋ยวมาเด้อจ้า Ja, taxi, ring.
Mm.
Jag tror han inte klart än, Robin. Lämna mig sen när jag kommer tillbaka duscha. Eller?
Hinner vi inte det?
Vad, vad ska du då?
Mamma, ditt besök tar väl inte så lång tid?
Jag vet inte, ibland de tar bort tandsten på en gång också.
Vad jag åker hem och duscha.
ว่าลืมทาเล็บมัน ปากสิบ่แตกซะขอบคุณค่ะ ดาวยี่สิบดวงนะคะ คุณอเล็กซ์อย่าทาหลายเดี๋ยวสิก็สิไปอ้าปากให้หมอเขาเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิออก <coughs> บ่เฮ็ดงานบ่ค่ะ คุณอเล็กค่ะ ไปเลาะทางไหนครับวันนี้ วันนี้บ่รู้ มื้อมื้อนี้คือครึ้มแท้บุมื้อนี้ วันนี้ครึ้มๆ ปลาก็ขึ้นแล้วเด้ เมื่อวานแดดออก เขาเจ้าไปเบิ่งเมื่อวานเต็มนึงขอบคุณมากนะคะ สี่สิบดวงแล้วขอบคุณค่ะ อืม กินกาแฟรอเลยนะคะ สวัสขอบคุณมากนะคะ ทำงานครับ อืม กรุงเทพร้อนไหม กรุงเทพร้อนไหม ฝนตกบ่กรุงเทพฝนตกไหม สวัสดีนะจ๊ะ Kan gå nu eller?
Snart.
Okej. Snart. Låta. <clears throat> วันนี้ Du har skrivit någonting där. Men det var ingenting, eller hur?
Ja. Lång.
Till kalender. สามสิบเจ็ดองศาป้าด นี่เจ้าองศาละสี่องศาหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่สี่องศานะคะ สามเจ็ดองศาป้าดหอนคักเนาะบ้านเนาะเนาะใครดอกเฮ็ดงานอยู่ห้องแอร์ค่ะ สบายสบาย
Här då. Ring.
Man har ingen i pärmen, kanske. <clears throat> Som inte missar.
Men det har ju varit. Det är liksom tjugofem fjärde april. Det spelar väl ingen roll vad det var då? Nio. Det har ju varit.
เขาจะกำ Gamla bilen
Ja.
จ้า ร้อนมากเลยป้าดคักเนาะบ้านเฮาเนาะโอ้ อากาศ ร้อนแฮง ขอบคุณค่ะ อีกสิบดวงนะคะ ขอบคุณนะคะห้าสิบดวงแล้วจากคุณอเล็กขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนขอบคุณมากค่ะ <coughs> ขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้บ่ใส่เอฟเฟกต์อันนี้มันก็ แดงคือคือสว่างนี่แต่มันก็นะ เด็กๆก็ไปโรงเรียน ป๊าป๊าไปส่งมาเมื่อกี้นี้ ป๊าป๊าไปส่งมา ไปโรงเรียน ก็สินั่งถ่าไปหาหมอฟัน อีกประมาณจักนาที อีกยี่ อีกยี่สิบนาทีพี่น้อง ยี่สิบสิบห้านาที
Ja, det går då.
อ๋อ
Man vill att man är tio minuter före i Sverige. På tandläkare och sjukvård.
เดี๋ยวซ่อน ไปไปแต่งตัวกันนะจ๊ะ แต่งตัวกันนะคะ แต่งตัวกันแป๊บหนึ่ง กำลังจะออกไปแล้วนะคะ Är det, är det kallt?
Nej, jag tycker inte, inte kallt så. Nej. Nej.
Men ta tunn jacka.
Ja, men det går nog.
เหมือนผมข่อยก็สิไปส่งบ่บาดที่นี่ผมข่อยก็ได้ ผมก็สิไปส่งนี่บ่คะ ผมไหม ผมก็บ่ทันได้หวีได้หยังเนาะ จังซี่ล่ะ ผมบ่หวีบ่หยังเด้อพี่น้องเอ้ย สิตัว เอา ไปจังซี่ล่ะเนาะ ไปจังซี่ล่ะไป ไปก่อนนะจ๊ะไปทำธุระ